สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รับชมไร่อ้อยสมใจอยู่นะครับ วันนี้ผมเข้ามาตัดอ้อย เข้ามาตัดอ้อยนะครับผมเพื่อ จะพาไปคั้นน้ำนะครับ โอ้ร้อนมากๆนะครับร้อนมากๆที่บ้านท่านผู้ชมเพื่อนๆร้อนเหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่นี่ร้อนโอ้โหโคตรทรมาน <laughs> ร้อนมากๆนะครับ พอดีบังเอิญว่าเมื่อวานก็มี FC ถามเข้ามานะครับคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า ตอนตัดอ้อยเนี่ยใช้ อะไรตัด นะครับ ใช้อะไรตัดโดยที่ว่าตัดได้ลึกๆนะครับตัดได้ลึกๆเพื่อที่ จะไว้ต่อ นะครับ เพื่อที่จะบังคับให้ หน่อ ที่ขึ้นมาใหม่ ได้ขึ้น มาเป็นหน่อดินนะครับคือหน่อที่ขึ้นมาลึกๆขึ้นมาจากส่วนลึกของดิน ถามว่าใช้มีดอะไร นะครับ ทีนี้ไอตอนตัดนะครับผมก็ถ่ายไม่ได้ นะครับเพราะว่า ไม่ได้พาขาตั้งกล้องมาและก็ มาทำงานคนเดียวด้วย นะครับเขาเวลาตัดต้องใช้สองมือตัด ไม่สามารถที่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก็ได้ตอนตัดทีนี้ก็ดูตอนที่ตัดเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับ ก็คือ สภาพอ้อยที่เราตัดมานะครับของผมนี่ก็จะตัดแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ คือตัดติดราก ติดรากมานะครับตัดลึกลงไป สองสาม นิ้ว นะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนี้นะครับผมก็ตัดลึกลงไปใต้ดิน ทีนี้ ก็อุปกรณ์ ที่ตัดมีดที่ตัดก็ ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสนะครับนี่ก็คือแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเป็นมีดพลาแบบนี้นะครับ นี่พลาแบบโค้งแบบนี้ ตัด นะครับ เพราะว่าใช้แบบอื่น เราไม่สามารถตัดลึกได้ นะครับเราต้องใช้มีด พลาที่ว่าโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยโค้งแบบนี้ เพราะอะไรเพราะว่า ตอนเราตัด เนี่ยเราก็ใช้ ตรงนี้นะครับ สับไป เจาะไปที่โคนอ้อย นะครับที่โคนของอ้อยมันก็สามารถตัดได้ลึกนะครับเพราะว่ามันโค้งเนี่ยครับ แต่ถ้าเราใช้มีดที่ว่าอยู่ตรงๆนะครับอยู่ตรงๆไม่มีโค้งแบบนี้ เนี่ยไม่มีหัวแบบนี้ ก็ไม่สามารถเจาะ ดินไปได้นะครับไอ้นี้ ไม่สามารถเจาะดินได้ ก็ก็ใช้แบบนี้ครับคือเป็นพลา แบบนี้แค่นั้นเอง นะครับไม่ได้ตัดอะไร ทีนี้ ก็คือถ้าสมมุติว่า เราต้องการที่จะตัดลึกๆนะครับ โดยที่ ถ้าให้ง่ายที่สุดนะครับง่ายที่สุดนี่ก็คือ เราตัดล้างกอ เพราะว่า เราไม่ต้องเว้นต้นเล็กต้นน้อย นะครับไม่ต้องเว้นต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยก็มันก็จะตัดง่ายเพราะเราตัดล้างกอเลยนะครับ ก็ตัดไปหมดทั้งกอไอ้เนี่ยก็สับลึกๆไปได้เลย แต่ถ้า เนี่ยนี่ผมตัดล้างกอนะครับตัดเกลี้ยงเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะตัดเว้นลำนะครับ เราก็ต้องใช้สองอย่างช่วยก็คือใช้มีดพลาแบบนี้ ตัดด้านข้างนะครับแล้วก็บางครั้งที่ กลางกลางกอนะครับที่กลางกอเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องทำ ที่ตัดพิเศษมาสักเล่มหนึ่งก็คือใช้เสียมนะครับ โดยเสียมที่เราจะทำตัดอ้อย ที่ต้นที่มันอยู่กลางๆนะครับก็คือตัดกับมีดพลาบางทีมันตัดยาก ถ้าเราตัดแบบเว้นลำนะครับ เราก็ทำเสียมขึ้นมาสักอันหนึ่ง โดยที่ว่าเสียมที่เราทำก็คือไม่ต้องใหญ่นะครับ ไม่ต้องใหญ่คือ ประมาณสองนิ้ว นะครับไม่เกินสองนิ้ว เราก็จะสามารถใช้เสียมตอกลงไปที่กลางกลางกอได้นะครับโดยที่ใช้ค้อนตอกแล้วก็ใช้เสียมตอกไปเฉียงๆนะครับเพื่อให้มันลงลึก ใช้ค้อนตอกเนี่ยเราก็สามารถตัดตรงกลางกอได้นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆตัดกับพลานี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการตัดเว้นลำเนี่ยบางทีมันก็ตัดยากนิดนึง ก็ต้องใช้อุปกรณ์สองอย่างวันนี้ผมก็ไม่ได้พาเสียมมานะครับเพราะว่าผมตัดล้างกอนะครับนี่ผมตัดเกลี้ยง ให้มันขึ้นใหม่ทำสาวใหม่ ผมก็ตัดเกลี้ยงผมก็ไม่ต้องใช้เสียม ก็ใช้แต่พลาอย่างเดียวแล้วก็ตัด ลวดเดียวจบนะครับเพราะต้นเล็กต้นน้อยเราไม่เว้น นี่คือ การที่เราตัด เพื่อต้องการให้ หน่อใหม่ขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้ อ่าอ้อยมันลอยกอนะครับเพื่อไม่ให้มันเขาเรียกอ้อยขึ้นกอ เราก็ตัดลึกแบบนี้ครับ เพราะว่าให้เพื่อนๆสังเกตนิดหนึ่งนะครับผมก็เคยทำไปหลายคลิปแล้วเนี่ย อธิบายกันหลายคลิปแล้วนะครับผมให้ดูตัวอย่างกันสักสักต้นหนึ่งนะครับนี่เพื่อนๆดูตัวนี้ตัวนี้อ่าหน่อมันยังติดมานะครับเนี่ย นี่คือหน่อยังติดมา ทีเนี้ย นี่อ่าเขตดินนะครับนี่ดินดินอยู่แค่นี้นะครับดินอยู่แค่นี้ นี่รอยรอยดินเดิมนะครับอยู่แค่นี้แต่นี่นี่ผมตัดลึกลงมาแค่นี้ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับถ้าสมมุติว่าเราตัดแค่นี้นะครับตัดแค่เนี้ย นี่หน่อใหม่มันนิดเดียวเองนะครับมันมันต่างมันขึ้นมา ต่างกับหน้าดินนิดเดียวเอง เนี่ยหน่อพวกนี้นะครับ เวลามันขึ้นโตขึ้นมามันก็ มีสิทธิ์ล้มนะครับเพราะว่ามันอยู่ตื้น ตื้นอยู่ใกล้ๆเฉียดเฉียดหน้าดินเองนะครับขึ้นมานิดเดียวเองก็ พอขึ้นโตขึ้นมามันก็จะล้ม แต่ทีนี้เมื่อเราเราตัดลึกนะครับเนี่ยแต่ละต้นคือเราตัดลึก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 ก็เป็นการบังคับหน่อ ที่ขึ้นมาใหม่ให้มันขึ้นมาจากใต้ดิน นะครับให้มันเป็นหน่อดิน ก็เป็นเทคนิคง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ถ้าสามารถเราสามารถตัดแบบนี้ได้ทุกๆรุ่น นะครับ หน่อที่ขึ้นมาในแต่ละรุ่นมันจะไม่ลอยนะครับ มันจะรักษาอ้อยตอของเราอยู่ได้หลายๆตอนะครับโดยที่อ้อยไม่ขึ้นโคน นะครับแต่ถ้าเราตัด ไว้ตอ หรือตัดแค่เฉียดเฉียดดินนะครับ หน่อขึ้นใหม่คือสัญชาตญาณของอ้อยเราก็รู้กันอยู่มันจะขึ้นจากตาบนสุดนะครับ มันจะขึ้นจากตาบนสุดแล้วก็พอขึ้นมามันก็ลอยมันก็ขึ้นโคน นะครับถ้าเราตัดตื้นก็ทำให้อ้อยของเราเนี่ยมันขึ้นโคนเร็ว เราก็สามารถบังคับเขาได้นะครับอ้อยเนี่ยเพราะว่ามันมีเง่าอยู่ข้างล่างนะครับมันมีเง่าอยู่ตอนที่ว่าเราปลูกใหม่ๆมันก็จะมีเง่าอยู่ข้างล่าง พอเราตัดลึกหน่อใหม่ที่จะขึ้นมามันก็จะขึ้นจากเง่าข้างล่าง ขึ้นมาก็จะเป็นหน่อสมบูรณ์ไม่ทำให้อ้อยล้มนะครับ นะครับก็ ทำกันหลายคลิปแล้วนะครับบางครั้ง อ่า ถ้าพูดซ้ำๆซากๆนะครับบางทีก็อายเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ไอ เอฟ ซี ถามมาก็ตอบให้ นะครับตอบให้ เพราะว่าบางคนไม่รู้จริงๆก็อาจจะใช้พลาธรรมดาหรือว่ามีดธรรมดาตัดนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะตัดลึกได้ จะหา อะไรก็ได้นะครับที่ว่า มีดพลาอะไรก็ได้ที่ว่ามันโค้งอยู่แบบนี้นะครับ มันจะตัดได้ง่ายมากโดยที่เวลาเราตัดเนี่ย เราก็จับลำมันตะแคงหน่อยนะครับจับตะแคงให้มันเอียงแล้วก็สับ นะครับ ตะแคงและสับตะแคงและสับมันก็จะได้ลึกนะครับแต่ถ้า เราตัดตรงๆเลยจะลำไม่อ่าไม่จับลำให้เอียงนะครับ เราก็ไม่สามารถ อ่าตัดไปลึกๆได้ นะครับ นี่ของผมก็สองสามนิ้วทั้งนั้นนะครับที่ตัดลงไปเนี่ยผมตัดได้ต่ำลงไปจากหน้าดินนะครับ เนี่ยครับ และที่มันขึ้นใหม่มา ก็คือเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยครับมันขึ้นใหม่มาเองนะครับขึ้นใหม่มาเองแล้วมันขึ้นจากส่วนลึกมาเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่งอกเพราะมันมีเง่ามีตาอยู่ข้างล่างนะครับ แต่เราตัดลึกอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งใจเย็นนิดหนึ่งนะครับใจเย็นนิดหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ถ้าเราตัดล้างกอนะครับอ้อยมันถึงจะโผล่มานะครับแต่ถ้าเราตัดตื้นในอาทิตย์เดียวนี่ก็ขึ้นมาเต็มแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเราตัดลึกเนี่ยใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเราต้องใจเย็นแต่ว่า อ้อยที่จะขึ้นมาใหม่มันจะเป็นอ้อยที่ว่ามีคุณภาพ นะครับ รักษารุ่นต่อไปเนี่ยรักษาอ้อยตอ มันก็จะทำให้อ้อยของเราขึ้นลำตรงนะครับ ต้นสมบูรณ์ นะครับเพราะว่ามันมีอาหารการกินสมบูรณ์นะครับมันก็ได้กินดินกินน้ำสมบูรณ์แต่ถ้ามันลอยอยู่ก็ มันไม่สมบูรณ์มันล้มบ้างมันต้นผอมบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจแต่ว่า ผมย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือ การตัดทำสาวอ้อยหรือว่า ล้างกออ้อยอะไรแบบนี้นะครับอย่าถ้าเราเราตัดเกลี้ยงเลยเนี่ยก็คือเราอย่าตัดในช่วงฝนตกหนักช่วงน้ำท่วมนะครับ ขอย้ำกันอีกทีหนึ่ง แม้นมันก็เงามันจะเปื่อยนะครับเพื่อนๆครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้กันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอุปกรณ์นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ